ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Car Dynasty ช่องที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถยนต์ที่กำลังมาแรง ทั้งรุ่นใหม่ล่าสุดและรุ่นที่กำลังเป็นที่จับตามอง ถ้าคุณคือคนที่รักรถยนต์อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ เพราะวันนี้เราจะพามาดู ฮาวาล โจเลียน 2026 SUV Compact ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยและทั่วโลก ฮาวาลโจเลียน 2026 ยังคงรักษาชื่อเสียงในเรื่องการผสมผสานดีไซน์ที่โดดเด่น เทคโนโลยีล้ำสมัยและความคุ้มค่าที่หาตัวจับยากตั้งแต่แรกเห็นโจเลียนก็สะกดทุกสายตาด้วยกระจังหน้าแบบกว้าง ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบและรูปลักษณ์สปอร์ตที่แฝงความหรูหรา ไม่ว่าคุณจะใช้ขับไปทำงานหรือออกทริปสุดสัปดาห์ก็ดูดีมีสไตล์ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมเกินราคา วัสดุคุณภาพสูงการออกแบบที่เรียบหรูและหน้าจอสัมผัสลอยตัวขนาดใหญ่ที่ควบคุมทุกฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางหรือความบันเทิง รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ ให้ความรู้สึกทันสมัยและใช้งานง่าย ในเรื่องของพื้นที่โจเลียน 2026 ก็ทำได้ดีเยี่ยมแม้จะเป็น SUV Compact แต่กลับให้พื้นที่วางขาและที่นั่งกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่ตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวหรือคนที่ต้องการความอเนกประสงค์ สำหรับขุมพลังโจเลียน 2026 มาพร้อมตัวเลือกหลายแบบตามแต่ละตลาด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตรที่ประหยัดน้ำมันและจับคู่กับเกียร์คลัตช์คู่ที่นุ่มนวล รวมถึงรุ่นไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดที่ให้ทั้งความประหยัดเชื้อเพลิงและการปล่อยมลพิษต่ำ ทำให้เหมาะกับคนที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายด้านน้ำมันโดยไม่เสียสมรรถนะการขับขี่ ด้านความปลอดภัยก็ถูกพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกขั้นฮาวาลใส่ระบบช่วยขับขี่มาให้อย่างครบครัน ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกลสะดวกสบายและมั่นใจยิ่งขึ้น สิ่งที่ทำให้โจเลียนโดดเด่นที่สุดก็คือความคุ้มค่า เพราะแม้จะมาพร้อมดีไซน์เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยที่ทัดเทียมแบรนด์ใหญ่ๆ แต่ราคากลับจับต้องได้ง่ายกว่า ทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับใครที่อยากได้ SUV ที่ครบเครื่องแต่ราคาไม่แรงเกินไป แล้วโจเลียน 2026 น่าซื้อหรือไม่ คำตอบคือ ใช่ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV Compact ที่ผสมผสานดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีครบครันความประหยัดน้ำมันความปลอดภัยและราคาที่คุ้มค่า ฮาวาลโจเลียนคือตัวเลือกที่ตอบโจทย์อย่างแท้จริง นี่ก็คือรีวิวของ ฮาวาล โจเลียน 2026 ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์บอกความเห็นของคุณเกี่ยวกับโจเลียน และกดติดตาม Car Dynasty เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยและเตรียมพบกับยนตรกรรมรุ่นต่อไปที่จะมาสร้างความตื่นเต้นในวงการรถยนต์ครับ